สนับสนุนโดย ไนกี้กอล์ฟ
คุณผู้ชมอยู่กับ Club 18 นะคะ ช่วงที่ 2 On the Tee และ On the Green ค่ะ เทคนิคเคล็ดลับต่างๆ นี่
วันนี้ต้องบอกว่าแฟนคลับโปรเชนพลาดไม่ได้
จัดเต็ม
ผมก็เป็นแฟนคลับโปรเชนติดตามผลงานของโปรเชนมาตลอด
ละฮะ อ๋อค่ะ
ทั้งตอน On the Tee และ On the Green วันนี้โปรเชนจัดเต็ม
ค่ะ
On the Tee เนี่ยมีชื่อว่าสวิงไร้กาลเวลาสายตีไกล
อืม นี
โอ้โห ยังไงนะเกี่ยวกับเวลายังไง
่ เออเออ ค่ะ
ส่วน On the Green นะครับ ก็ยังเป็นโปรเชนนะครับ มีชื่อว่าสวิงไร้กาลเวลา
อืม
แต่คราวนี้มาสายแม่นยำแล้ว
อ่า
นะครับ
จัดเต็มหนึ่งช่วงเลยนะคะ ใครเป็นแฟนคลับโปรเชนไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
ครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ยุคของสวิงนะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเรามีเทคนิคตีไกลเกิดขึ้นมามากมายหลากหลายเทคนิคถูกปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาหลากหลายเทคนิคเมื่อเวลาผ่านไปก็มักถูกค้านจากทฤษฎีกอล์ฟสมัยใหม่และหลายเทคนิคสมัยใหม่ก็ถูกค้านจากนักกอล์ฟตีไกลในยุคปัจจุบันก็มี ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นทฤษฎี X Factor การสร้างส่วนต่างระหว่างช่วงบนและช่วงล่างหรือการสร้างเกลียวที่เราเข้าใจกันนั่นเองครับตำรากอล์ฟในอดีตนะครับเคยเขียนไว้ว่าให้ช่วงล่างหมุนประมาณ 45 องศาและช่วงบนหมุนไป 90 องศาการทำแบบนี้จะทำให้สวิงของเราอยู่ในจุดที่มีพลังสูงสุดแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็โดนนักพัฒนาสวิงออกมาค้านว่าการสร้างเกลียวที่มีประสิทธิภาพในด้านพลังที่แท้จริงคุณต้องหมุนช่วงล่างให้น้อยที่สุดและหมุนช่วงบนให้ได้เยอะๆเพื่อสร้างเกลียวหรือ X Factor ยิ่งคุณทำได้มากพลังนั้นก็จะมากขึ้นตามส่วนต่างของช่วงล่างที่หมุนน้อยและช่วงบนที่หมุนได้มากๆซึ่งก็จะแตกต่างกับตำรากอล์ฟในอดีตนะครับที่เราเคยอ่านกันมาที่ให้หมุนช่วงล่าง 45 องศาและหมุนช่วงบนเพียง 90 องศาจนไม่นานมานี้นะครับบับบ้าวัตสันนักกอล์ฟที่ถูกจัดว่าเป็นคนที่ตีไกลที่สุดในทศวรรษนี้ออกมาค้านว่าการหมุนช่วงล่างน้อยๆและการหมุนช่วงบนเยอะๆนั้นไม่จริงเพราะเทคนิคที่ทำให้เขาตีได้ไกลคือการหมุนช่วงล่างและช่วงบนขึ้นไปเยอะๆซึ่งเขานะครับถึงกับกล่าวว่าการสร้างเกลียวแบบ X Factor หรือการที่ช่วงล่างหมุนน้อยๆและช่วงบนหมุนเยอะๆนั้น มันคือของเก๊ยิ่งเราหมุนได้มากนั่นต่างหากคือเคล็ดลับความไกล ท่านผู้ชมครับไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างเกลียวเพียงอย่างเดียวนะครับที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่ามันคือเคล็ดลับความไกลจริงๆหรือเปล่า การสร้างแรงดีดจากข้อมือก็เป็นอีกสิ่งที่ถูกตั้งคำถามว่าแรงดีดนั้นทำให้เราตีไกลขึ้นจริงๆหรือถ้าจริงแล้วทำไมนักกอล์ฟที่ตีไกลอย่างโรเบิร์ต สกาลากัสที่เคยเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลอันดับหนึ่งของ PGA ทัวร์ถึงไม่มีในจุดนี้และนักกอล์ฟที่เป็นตำนานแชมป์ตีไกลโลกถึง5สมัยอย่างเจสันซูเบกก็ไม่มีในเรื่องของแรงดีดเช่นเดียวกันจนทำให้เกิดสมมติฐานของนักพัฒนาสวิงบางกลุ่มขึ้นว่าแรงดีดที่ใครๆบอกว่ามันคือขุมพลังของสวิงมันอาจเป็นเพียงแค่องค์ประกอบเล็กๆที่สามารถทำให้เราตีไกลขึ้นเท่านั้น ในเรื่องของการสร้างเกลียวและการสร้างแรงดีดที่ผมยกตัวอย่างมานี้เป็นเพียงแค่หัวข้อจากหลายๆหัวข้อของเทคนิคตีไกลที่ถูกค้านกันไปมาอยู่ในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นว่า แล้วอะไรคือเทคนิคตีไกลที่ไม่ติดอยู่กับอดีตและไม่เป็นเงื่อนไข ของอนาคต สวิงไร้กาลเวลาสายตีไกลในตอนนี้นะครับผมจะขอพูดถึงเทคนิคตีไกลที่ไม่เคยมีใครค้านจากทฤษฎีกอล์ฟใดๆและไม่เคยถูกค้านจากตำรากอล์ฟเล่มไหนเพราะเทคนิคนี้เกิดขึ้นมาพร้อมกับตำรากอล์ฟเล่มแรกและยังคงมีอยู่ในตำรากอล์ฟเล่มปัจจุบัน และเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟตีไกลทุกคนในโลกต้องมีเหมือนกันสิ่งนี้คือ การถ่ายน้ำหนักขณะ downswing อาจฟังดูเป็นเทคนิคที่ธรรมดาธรรมดาและเข้าใจไม่ยากนะครับแต่ท่านนักกอล์ฟรู้ไหมครับการถ่ายน้ำหนักในขณะ downswing เป็นสิ่งที่นักกอล์ฟทำพลาดกันมากที่สุด แม้เทคนิคนี้จะอยู่คู่กับกีฬากอล์ฟมาตลอดแต่มันกลับไม่เคยเป็นพระเอกเลยในเรื่องของการตีไกลวันนี้ผมภูมิใจเสนอพระเอกตลอดกาลของผมคนนี้ การถ่ายน้ำหนักขณะ downswing ทำไมการถ่ายน้ำหนักในขณะ downswing ถึงเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับกีฬากอล์ฟมาตลอดในด้านของการสร้างพละกำลังนั่นน่ะหรอครับ ก็เพราะว่าการถ่ายน้ำหนักคือการเคลื่อนย้ายมวลของร่างกายที่จะส่งพลังไปยังกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆเพื่อสร้างความเร็วให้กับสวิงนั่นเองเราจะเห็นนะครับว่ากีฬาที่ต้องใช้พละกำลังทุกประเภทจะต้องมีการถ่ายน้ำหนักเพื่อสร้างแรงเช่นเดียวกับการถ่ายน้ำหนักในกีฬากอล์ฟทั้งสิ้น วันนี้นะครับผมจะขอพูดถึง 3 ขั้นตอนในการถ่ายน้ำหนักขณะ downswing ที่จะทำให้เกิดพลังได้สูงสุด ข้อแรกที่เราต้องมีนะครับในการถ่ายน้ำหนักก็คือการถ่ายน้ำหนักควรเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นก็คือก่อนที่จะ backswing ขึ้นสุดให้รู้สึกว่าเริ่มถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายเลยทันทีการถ่ายน้ำหนักใน timing นี้นะครับจะทำให้ร่างกายช่วงล่างมีกำลังในการดึงร่างกายช่วงบนลงมาได้มีพลังมากที่สุดข้อต่อมาคือการถ่ายน้ำหนักที่ได้พลังสูงสุดควรให้น้ำหนักตัวทั้งหมดถ่ายเทไปอยู่บนเท้าซ้ายอย่างน้อย 90% ในขณะที่ไม้เข้าปะทะลูกและข้อสุดท้ายนะครับการถ่ายน้ำหนักที่อยู่บนเท้าซ้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพขาซ้ายจะต้องอยู่ในมุมที่ตั้งฉากกับพื้นโลกนักกอล์ฟบางคนคิดว่าตนเองถ่ายน้ำหนักดีแล้วแต่ด้วยความที่ขาซ้ายยังไม่ตั้งตรงกับพื้นโลกก็ทำให้พลังในการโอนถ่ายน้ำหนักเกิดขึ้นอย่างไม่เต็มที่เหมือนกับการยันตัวกลับพลังที่ควรได้จากการถ่ายน้ำหนักก็จะไม่เกิดขึ้นครับ ทั้ง3ขั้นตอนนี้นะครับคือขั้นตอนง่ายๆที่จะทำให้คุณมีการถ่ายน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแม้ว่าการถ่ายน้ำหนักอาจดูเป็นเรื่องธรรมดาไม่หวือหวาอะไรนักสำหรับการตีไกล แต่อย่าลืมนะครับว่ามันคือเทคนิคตีไกลเดียวที่เกิดขึ้นและไม่เป็นเงื่อนไขของเวลา